สวัสดีครับ ผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อตกปลาอีกแล้วนะครับ ก็มาตกปลากุเลามาเที่ยวเพลิดเพลินนะครับ เพลิดเพลินสำเริญใจนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย มาดูบรรยากาศนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีการตกปลากุเลามานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลากุเลาไหม ตามกันเลยนะครับ
เขย่า
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่
ไม่อยู่แล้วนี่ปล่อยแล้ว
เอา
ปล่อยก่อน
เข้ามันจะได้ไหลล้นเข้าไปไง
ได้ ไหน นี่ไง ไอ้ยานี่นะครับโอ้โห มาแล้วมาแล้ว นะครับ
อยู่วังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายนี่เดี๋ยวค่อยเขาถ่ายนี่ก่อน ถ่ายไอ้นี่ลง YouTube
เรามาแล้วครับตัวนี้ไอ้ยา ตัว
มาถ่าย3 คน
ไอ้สามคน
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปยาวไปด้วย คุณยังไม่โผล่เลย คุณยังไม่โผล่เลยวัดตึ๊กโดดนั่นไงโดดอยู่นั่นเลยไง โดดอยู่นั่นไง นะครับอ้าวปลามันเข้าดิเป็นไงอ่ะ ได้ครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหเป็นไงเป็นไง นะครับกูเรา ไซส์นี้กำลังแบบทอดเลยนะครับ
ไป เข้าห้องเครื่อง
โอ้ยไปแล้วพี่ไปแล้วโอ้ยกระตุกไปแล้วเร็ววัดวัดวัดตึกตึกเลยวัดเลย หยุดแล้วนะเมื่อกี้ยังวัดอยู่มันยังนั่นอยู่ไง
ไม่สายมันหย่อน
กอเร็วๆเดี๋ยวมันสวนเข้าใน เฮ้ยเอาเป็นไงมันขยับกินต่อ
กินต่อแล้วมา
กินต่อเป็นไงอ่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะไอ้ไงอ่ะโอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับปลากุเลานะครับโอ้โหมันแท้ นะ ก็ นะครับ เป็นไงเป็นไง ใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะ ฮะนี่โอ้โหแหมมี slow motion ด้วยนะ
ตัวเมีย ทำไมเอาตัวเมียด้วยอ่ะ
เสียง เป็นไง
ไอตัวนี้ใช้ได้
โอ้โห
ตัวเมียสีขาว
อ๋อเป็นตัวผู้นี่จะเหลือง
แล้วตัวผู้สีเหลือง
โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อยเฮ้ยแหม
ไม่เปลืองเหยื่อด้วย
โอ้โหเป็นไงครับ เหยื่อเพิ่งลงมาไม้แรกเองเนี่ยเมื่อกี้ นะพี่ไปทำอะไรตัดหน้าเขาเปล่าเนี่ยฮะ
กุเลาเข้าครับ
นี่ก็คือวิถีธรรมชาตินะครับของปลานะครับ ในเมื่อถ้า มันเจอน้ำไหลดินเข้าบ่อนะครับ มันก็จะทำการสวนน้ำออกมานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เห็น ทำเพศแบบปลากระบอกนะครับ วิ่งสวนน้ำขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อตที่มันสวนน้ำกันเยอะๆนะครับ แน่นี่เนี่ยโดดแบบลอยสุดตัว
โต้งไม่หาลูกปลาบุ๋มไม่ได้ปลานะ
แสดงว่านี่มันเข้าเข้าเข้าออกออก
พี่เอาขึ้นอีกหน่อยได้ป่ะพี่เอาขึ้นอีกหน่อยได้ป่ะ
โอ้อ้าว เฮ้ย ไปหายาตีเลยเหรอโอ้โหตัวนี้
เอา
เดี๋ยวดิ เออขึ้นบนอีกหน่อยดิ เฮ้ยพี่คนกระโดด
โอ้โหอะไรของเล็กเขาวะ
โอ้โห
ถอดหมวกดิ ถอดหมวกดิ
ดูหน้าตาดิ
แหมแล้วตัวเขากำถนัดด้วยนะ
เป็นบ้องข้าวหลามเลย
โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ ก็ได้ปลากุเลาไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็มีตกอยู่หลายคนอยู่เหมือนกัน 3-4 คนนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามJuJu On Tour ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ